หากว่าใครยังไม่มีผัวจงส่งเสียงพลัน วันนี้เป็นวันดีวันที่คอนเสิร์ตเบิ้ลก้อง ต้องบอกว่าโรงเบียร์เยอรมันนี่เป็นอะไรที่พวกเราได้มาเล่นบ่อยมาก เนื่องจากว่าเจ้าของเขาโดนเราสองคนหลอกมาตั้งแต่สองงานที่แล้ว ว่าเล่นดีเอาแฟนคลับอยู่ที่ไหนได้ไม่มีสคริปต์อะไรเลยนะครับ ใครที่ทนดูได้ก็อดทน ใครทนดูไม่ได้ก็สามารถกลับบ้านก่อนได้ ถ้าท่านจะมาดูคอนเสิร์ตที่มีความสุขจงมาวันธรรมดาที่ไม่มีคอนเสิร์ตเบิ้ลก้อง คุณจะได้เห็นโชว์เพื่อชีวิตโชว์ลูกทุ่ง โชว์สวยงามของโรงเบียร์ แต่ถ้าคุณมาวันนี้ครับ ช่วงนี้ขออนุญาตพิเศษผลงานเพลงนะฮะ
โอ้ยลองเธอมาคุยเอ้ยจะไม่เข้าทาฟังนั่นน่ะ
พิเศษ
โอ้ยบ่พิเศษบ่อย่างมึงร้องเฝ้าร้องเฝ้าแล้วนะบักสันหมาเอ้ยเนาะ
อ้ายมีเหตุผล